เราออกเดินทางจากตราดตั้งแต่ตี 4ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิ ตอน 8 โมงกว่า มีเวลาอยู่ในสนามบินเยอะมากเพราะเที่ยวบินเรา
อ่ะถือไปก่อนไป
จะบิน
ไปเดินมาเดินตามมาก่อน
ตอน บ่าย 2 กว่าๆเลยถือโอกาสเดินเที่ยวเล่น โน่นนี่นั่น ไปเรื่อยเปื่อย เด็กๆก็ถือโอกาสงีบ เพราะเมื่อคืนตื่น แต่เช้า พอขึ้นเครื่องก็รู้สึกตื่นเต้น โดยเฉพาะเด็กๆ เครื่องกำลังจะเทคออฟ พี่แน็ก
เครื่องกำลัง take off
ตื่นเต้นถึงขนาดต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายอยากรู้ความรู้สึก
ขึ้นละ
ว่าตอนเครื่องบิน
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
บินขึ้นมันจะเป็นอย่างไรแต่โชคร้าย ที่ เรานั่งตรงปีก เครื่องบินมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย อยากเห็นวิวสวยๆก็อด พอเราถึงเชียงใหม่ประมาณชั่วโมง พวกเราก็เข้าโรงแรมพัก ตอนเย็น ก็ไปเดิน ตลาดไนท์บาซ่า หาอะไรกิน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยเยอะเพราะยังไม่เข้า ฤดูหนาว หนุ่มนอนหลับสบาย ตอนเช้าพวกเรา ขึ้นไปเที่ยวพระธาตุ ดอยสุเทพ รำลึกความหลังหน่อยตอนคุณพ่อไปเที่ยวคนเดียวเมื่อสมัย 20 กว่าปี นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวเพื่อที่จะเดินขึ้น ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพ บันได 300 กว่าขั้นก็ไม่ถือว่า
ไปเที่ยวพระธาตุดอยสุเทพกันนะครับ
สูงมากนัก
สี่คนพ่อแม่ลูกเรา กำลังเดินขึ้น
ไปถึงข้างบนมองเห็นวิวตัวเมืองเชียงใหม่ทั้งตัวเมือง เดินไหว้พระธาตุดอยสุเทพ3 รอบแล้วก็ร่วมทำบุญ ถ่ายรูป ร่วมกับ พระธาตุดอยสุเทพ และพวกเราก็เดินทางกลับลงมา
14 ตุลาคม 68
วันนี้เป็นวันที่ 14
เราสี่คนพ่อแม่ลูกมาเที่ยว
เดือนตุลาปี 68
กราบ พระธาตุดอยสุเทพกัน โอเคไหมนะ ไหน โอเค
ก่อนกลับก็ขอถ่ายรูป เพิ่มเติมอีกหน่อยรำลึกความหลัง ซื้อหวยก็ไม่ถูก ตอนขึ้นดอยอินทนนท์พวกเราเจอ นาข้าวขั้นบันได สวยมากเดี๋ยวกลับลงมาเที่ยว ขึ้นไปที่ ดอยอินทนนท์จุดสูงสุด อันนี้สมัยที่พ่อเคยไปเที่ยว เมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ถึงแล้วครับ สูงสุดแดนสยาม ดอยอินทนนท์ หนุ่มๆ แอคชั่นถ่ายรูป แล้วพวกเราก็ เดินรอบๆบริเวณ จุดสูงสุด ซึ่งเขาทำไว้ให้นักท่องเที่ยวเดิน ต้นไม้ที่นี่แปลกตา
อืม
เฟิร์นมอส ไม่เหมือนจากข้างล่าง
กระบะ
อากาศก็เย็นสบาย 10 กว่าองศา
นี่คือทางเดินรอบๆที่จุดที่สูงที่สุด วันที่ 10
สมัยพ่อมาคนเดียวเมื่อก่อน ตอนนั้น 7 องศา
โทรศัพท์แม่กล้องดี
รู้สึกหนาวมาก
กล้องดีไหมแล้วไม่ถ่าย
ก่อนกลับ ขอ action ถ่ายรูปอีกหน่อย สูงสุดแดนสยาม แล้วพวกเราก็กลับลงมาเที่ยว มหาเจดีย์คู่ ดอกไม้ที่นี่ สวยงามมาก คุณแม่ชอบใจมากกับดอกไม้ สีสันสวยงาม ถ่ายรูปไม่รู้จักเบื่อ ดอกไฮเดรนเยีย ดอกใหญ่ๆ จุดชมวิวก็มอง ไปได้สุดลูกหูลูกตา ถ้าเป็นตอนเช้าทะเลหมอกที่นี่คงสวย น่าดู มีโอกาส ค่อยมาใหม่ จะมาดูตอนเช้าๆ ว่าทะเลหมอกจะสวยขนาดไหน รูปข้างหลังคือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อนกลับก็มาถ่ายรูปข้างหน้า นี่สมัยพ่อมาเที่ยวคนเดียวเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วที่ดอยอินทนนท์ ลงมาพวกเราก็มาพักที่อินไหล่เขา มองเห็นน้ำตกตรงที่ห้องพัก ตอนเย็นก็กินหมูกระทะกัน ตอนแรกก็สั่งแค่ กระทะเดียว แย่งกันกินก็เลยต้องสั่งมา2กระทะ อร่อยมาก เป็นหมูกระทะที่อร่อยที่สุดในโลกตั้งแต่เคยกินมา
หนึ่งเตาไม่เคยพอ
แสบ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 น่ะน่ะน่ะ ร้อนไหม
<laughs> บรรยากาศด้านล่างนะครับ
ยอมแพ้ซะหน่อย
สวยงามมาก บนนั้นเป็น
เตียงข้างล่างเขาเปิดไฟให้
น้ำตก
ต้นไม้
แต่ว่ามองไม่เห็นแต่เช้าถ่ายใหม่
ที่ปลูกไว้ จะได้ดอกใหญ่ๆ โตเร็วๆ
วิวกลางคืนสวยงามมาก
อากาศตอนนี้ 19 องศา ตอนดึกๆก็ประมาณ 17-18 องศา ยังไม่ถึง ฤดูหนาวมากนัก ข้างๆมีนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่ง ไฟสวยงามมาก ไม่ต้องเปิดแอร์ ตอนนี้ 19 องศาครับ ให้ดูวิวตอนกลางคืน ตื่นเช้ามา น้องไนท์ว่าจะมาดูทะเลหมอกแต่ทะเลหมอกยังไม่เยอะ เห็นแค่นี้เดี๋ยวค่อยมาแก้ตัว อากาศก็เย็นสบาย คุณแม่ถ่ายรูป น้ำตกสวยมาก ทะเลหมอกยังไม่ค่อยเยอะ มีมาเป็นบางช่วง เป็นจุดพักผ่อนที่สวยงามมาก นั่งกินหมูกระทะไปมองน้ำตกไปตอน เย็นนะครับ นี่คือกลุ่มเมฆ ที่ยังไม่ถึงหน้าหนาวสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็คง เป็นทะเลหมอก ทั้งหมด มีโอกาสขอกลับมาแก้ตัวนะครับ มุมนี้สวยงามมาก น้ำตกนี่ไหลตลอดปีเลยนะครับ ก่อนกลับขอบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งกับวิวสวยๆน้ำตกสวยๆ แล้วพวกเราก็เดินทาง เข้าไปดู ใกล้ๆน้ำตก น้ำตก ไหลแรงมากน้ำเยอะมาก น้ำตกสิริภูมิ แล้วพวกเราก็แวะตลาดม้ง ที่มีขาย พวกอะโวคาโดแล้วก็ ของกินของใช้ของชาวเขา แวะลงมาที่นาขั้นบันได นาขั้นบันไดสวยมาก ข้าวเม็ดสวยๆ น่ามานอน มีโอกาสจะมาพักที่นี่ มีโอกาสจะมาพักที่นาขั้นบันได เที่ยวกลับลงพวกเราว่าจะไปเที่ยวน้ำตก แต่ฝนตกหนักมาก เลยไม่ได้เที่ยวน้ำตก เลยต้องกลับตัวเมืองเชียงใหม่ เพื่อเดินทางกลับโดยทางรถไฟ จากเชียงใหม่เข้ากรุงเทพ ใช้เวลา 14 ชั่วโมง ประทับใจมากเชียงใหม่ มีโอกาส จะมาเยี่ยมเยือนอีกครั้ง สวัสดีครับ